สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบาทาครับพี่น้องครับ เดินทางแล้วครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ วัดสามขั้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเวลาเดินทางแล้วครับ ไปที่อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามเท่านี้แหละครับพี่น้องครับ พบเจอ แน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ไลฟ์สดชมฟรีครับ ทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเปิดแรงครับ ออกเดินทางไปรับแดนเซอร์ที่บ้านพักปากทางออกครับ ส่วนป๋าโก้สุริโยบาทาครับ รับอาจารย์นักดนตรี ครับ ยังบ่พร้อมครับ standby รอ อีกสักครู่ก็น่าจะได้เดินทางครับ อาจารย์นักดนตรีครับ ถามเพิ่นเด้อย่ายพร้อมก็บอก
ครับ เดี๋ยวผมแจ้ง
ถ้าพร้อมก็แจ้งเลยพร้อมบ่
พร้อมไปเด้ครับ
เด็กก็ย่างไปอยู่เนี่ย
แล้วพร้อมแค่นั้น
ฮะ ว่าเป็นหัวหน้านักดนตรีบ่ แม่นอยู่บ่ งั้นตอนเราจึงบ่ปะเราส่วนแล้วเด้ ปลายทางครับพี่น้องครับ อำเภอ กุดลังพี่น้องครับจดจาดฟาดแน่ทั้งพี่จุดยาอยู่เอาจุด จังขึ้นไปก็ได้อาจารย์เอาก่อนอัดไปก่อนบ่ฟ้าวดอก หมอลำเห็นเด็กน้อยขึ้นสองคน มันมือเดียว มันอยู่ไกลน้ำเอาไว้พุละ เดือนท่านว่าพุละ จังสิมาเขาบ่เอารถเข้าไปดอก เอารถไปมันก็ค่าใช้จ่ายเนาะ ไปปีนี้เฮาไปนักดนตรีไปน้ำกันกับป๋าโก้สุริโยบันทาแหละ จวดจาดฟาดบึ้ม อัดก่อนอาจารย์อัดก่อนจะขึ้นไปอย่าพึ่งเฝ้า ที่ได้ยาสูบ
ไปเฮา เบิดแล้วเด้นี่
เบิดแล้ว บ่มีจอดรับเนาะไปเลยเนาะ โอเคครับ
ยังจอดคือร้านค้าเท่านั้นละ
โอเคมองใดถนัดมองใดบอก
นะพี่ขายพี่เอ็มร้อยก็ได้
<laughs> เอาพี่น้องครับเดินทางครับเดินทางครับเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ้งให้ชมจะเลยครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ สวัสดีรอบสองครับพี่น้องครับ เดินทางมาถึงบ้านงานแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้ครับ บอกให้เพิ่นเคลียร์ทางมาไว้ท่าว่าหานค้าเพิ่นก็บ่ยอมเคลียร์ครับกรรมการหมู่บ้าน ตอนนี้ยังเข้าบ่ได้ครับ รถปิกอัพก็จอดขวางแล้วก็ร้านค้ายังจอดขวางอยู่ครับ ยังเข้าบริเวณงานไม่ได้เลยครับ ตอนนี้กำลังให้เขาเคลียร์บ่มีคนกรรมการหมู่บ้านบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยจังได๋วะมีแต่ยายไม้ลงไปเคลียร์ <laughs> เอาเขากำลังรื้อให้ครับพี่น้องรื้อร้านนี่บัดร้านยายสีชมพูข้างซ้ายนี่คันรถปิกอัพบ่ออกก็เข้าบ่ได้อีกรถปิกอัพจะก็รถผู้ใหญ่บัดนี้เรียกทะเบียนขอต่อครับ6946พี่น้องยังได้สิเข้าได้มาฮอดเข้าบ่ได้รถคันหนึ่งนำกวดมาก็จึงแล่นเลยไปทั้งคนอีกแล้วหมู่ว่าก็สิให้เข้าไสยังบ่รู้หรือสิได้ถอยยาวไปเข้าทางอื่นบ่เดี๋ยวยายไม้กำลังไปเคลียร์อยู่พี่น้องอันนี้เบิ่งกระจกสองข้างอยู่พู้นพี่น้องเบิ่งรถนายยอดครับพี่น้องครับ10กว่านาทีผ่านไปครับยังบ่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> ยังหาคนรับเครื่องร้านค้าเพิ่นรถก็บ่ขยับครับรถก็บ่มีเจ้าของจักเจ้าของอยู่ไสโอ้ครับร้านค้าลองเข้ามาเบิ่งเนาะเอากระจกมาลองเข้าเบิ่งครับพี่น้องครับ <laughs> เข้ามาได้แล้วพี่น้อง <laughs> โยกประตูเมื่อกี้บ่ได้ลงไปถ่ายครับโยกประมาณ 2-3 เทื่อครับประตูเข้าวัดตอนนี้จันตรงเข้าไปก่อนแล้วครับผม ว้ายพี่น้องกลัวสิได้เข้ามาหาหม่องจอดได้โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ปากทางเข้าวัดก็สุดแคบครับ บ่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เห็นว่าเขามาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับเดินหน้าเขามา ประมาณ200กว่าเมตรครับบัดออกไปก็สิได้ถอยหลังออกไปพี่น้องครับ แคบบักคักครับ ถ้าแคบมีหมอกกลับครับเข้ามาในวัดแล้วมีแต่ถอยออกวัดอย่างเดียว ครับตอนนี้มาฮอดจอดถึงครับจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จอดเป็นที่เรียบร้อยครับจอด ด้านข้างเวทีครับพี่น้อง ด้านข้างเวที ครับ3 บาทครับสำหรับทีมครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับ บ่าย 3 โมงครับพี่น้อง บ่าย 3 โมงครับ เดี๋ยวอัปเดตเวทีคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งและรับทราบกันครับ ว่าสถานการณ์เป็นจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ
ขอให้มวลซูนหัวใจกันแรงนะครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเข้ามา
คำมอดกับมาหอดแล้ว
ชมมาเบิ่งกัน
ให้มันเต็มเดือน
เอา
เปิด
เอาอีกจักยกนึงก็จะได้เศร้า
ต่อมาเลยไฟ
เอาใจแจ้งก่อน ก่อนไหวจะได้เศร้า เมี่ยนของจะได้เจ้าว่าเขาข้อ
พี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปอุบลแรงแรง
อัปเดตเวทีครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
หาสายไฟเจ้าของก่อน